พาไปดูเรื่องนี้หน่อยชาวบ้านบอกเลยหน่วยงานเข้ามาดูหน่อยมันใช่ไหมอ่ะอยู่ในวัดแท้ๆนะปรากฏไปเจอพระรูปหนึ่งลักษณะเนี่ยคล้ายกับเมาเหล้าเดินเซไปเซมาแบบนี้ค่ะ
หลวงพ่อต้องการหยังบอกเลยครับ ครับสิมาดาซุ่มผมบ่ได้ เมาหรือเปล่าครับ นั่น เป็นพระเป็นหยังคือต้องกินเหล้า คือต้องกินเหล้า ฮะ ครับเบิ้งเบิ้งได้ครับ เป็นพระสงฆ์นะครับ กินเหล้ามาด่าพวกผมผมผมเฮ็ดงาน
ข่อยด่าเจ้าตอนไหน
มาด่า ผมครับ ครับเบิ้งไว้ครับ
เดี๋ยวนะ นี่เพิ่งจะเข้าพรรษาวันแรกไม่ใช่เหรอ พระเมาแล้วเหรอ
เดี๋ยวนะแล้วเข้าพรรษาคือเขาอ่ะไม่งดขายแอลกอฮอล์นะ
<laughs>
เออก็คืออ่ะอันนี้น่าจะพระแท้ละค่ะไม่ไม่ใช่พระปลอมนั่นคือชาวบ้านใน
โอ้ ครับ
หลวงพ่อต้องการหยังบอกเลยครับ
พื้นที่เขาเป็นช่างทำกระจกเขาไปทาง
อา
สิมาดาซุ่มผมบ่ได้
ไปทำกระจกของที่วัด
ครับ
แล้วเจอสภาพเนี่ย
นั่น
พระรูปเนี้ยเมื่อกี้เดินเซจะล้มนะ
เป็นพระเป็นหยังคือต้องกินเหล้า
เออ
เซหลังเซหน้าแล้วก็เดินแบบไม่ค่อยตรง
ต้องการยังครับหลวงพ่อ
เก็บทรงไม่ค่อยอยู่
ก็เลยถามเออคือคือหลวงพ่อต้องการอะไรหรือเปล่าครับพอเขาทำงานอยู่เงี้ยหลวงพ่อเดินมาตรงนี้
ต้องการหยังกับผมครับ ผมเสียวลงในกลุ่มมาไทยครับ
หลวงพ่อก็ไม่ได้ตอบอะไรบอกไม่มีอะไรไม่มีอะไรก่อนที่จะถามว่าหลวงพ่อเมาเปล่า
หลวงพ่อต้องการหยังบอกเลยครับ สิมาดาซุ่มผมบ่ได้
หลวงพ่อตอบ
เมาหรือเปล่าครับ
เมาเออแล้วก็เดินเซโชว์เลยจ้ะ
นั่น พระเป็นหยังคือต้องกินเหล้า
โอ้โฮ
พอบอกเมาปั๊บอ่ะเดี๋ยวไม่เชื่อนะเซโชว์ไปหนึ่งที
อ้าว ไม่ได้มุสาไง เ
ต้องการ
เออ
มาก็บอกว่าเมา
เออแล้วโชว์ให้ดูด้วยช่างก็เลยถามจะได้ยินเสียงในคลิปเมื่อกี้เอาเป็นพระแล้วทำไมต้องดื่มเหล้าล่ะหลวงพ่อ
สิมาดา เป็นพระเป็นหยังคือต้องกินเหล้า
หลวงพ่อก็เงียบแล้วก็เดินไปเลยนะคะ
คือต้องกินเหล้า ฮะ
คือถ้าฟังจากคลิปวิดีโอเนี่ยพอจะสรุปได้ว่าช่างคนนี้เนี่ยมารับจ้างติดกระจกศาลาภายในวัดแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอประทายจังหวัดนครราชสีมา
ครับเบิ้งเบิ้งด้วยครับเป็นพระสงฆ์นะครับ กินเหล้ามาด่าพวกผมผมผมเฮ็ดงาน มาด่า ผมครับครับเบิ้งไว้ครับ
แล้วหลวงพ่อในคลิปเนี่ยเหมือนจะนั่งสามล้อกลับมาที่วัดแต่ไม่รู้ว่าท่านไปไหนมาเหมือนกันนะแต่ท่านนั่งกลับมาแล้วเหมือนเข้ามาด่าช่าง
ต้องการยังครับหลวงพ่อ ต้อง ต้องการยังกับผมครับ ครับ
แต่ในคลิปที่เราเปิดให้คุณผู้ชมดูอย่างที่เห็นนะคะเราไม่ได้เห็นช่วงที่หลวงพ่อเข้ามาด่า
ผมเสียวลงในกลุ่มมาไทยครับ หลวงพ่อต้องการหยังบอกเลยครับ
ก็เลยไม่แน่ใจว่าจริงหรือไม่อย่างไรแต่ว่าไอ้เรื่องเมาเนี่ย
สิมาดาซุ่มผมบ่ได้ เมาหรือเปล่าครับ
น่าจะจริงนะคะ
นั่น
อืม
ชาวบ้านก็เลยเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอะลองดูนะที่จังหวัดนครราชสีมาเข้าไปตรวจสอบข้อเท็จจริงให้หน่อยนะคะ
เป็นพระเป็นหยังคือต้องกินเหล้า คือต้องกินเหล้า ฮะ ครับเบิ้งเบิ้งด้วยครับตาเหรอครับว่า
ครับ
ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว One News นะครับ เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ